นี่เป็นคู่ที่ 2 ของฤดูกาลนี้ครับ เอาครับแทงมาทางซ้ายครับบอลที่ตาอัว ด้านในมีนะครับตาอัวไหลมาตรงนี้ปาดแล้ว 1-0 ไปเลยครับโอ้โห 1-0 ครับจังหวะยิงของนิกเทเลอร์ครับพีทีประจวบขึ้นนำบีจีปทุมยูไนเต็ดครับชนาทิพย์ ดีดคืนเจริญศักดิ์แต่ว่าเปิดเลยไปหน่อยครับแอร์ตอนดักได้แล้วจะสวนสวยเลยครับเอาละครับมาทางซ้ายครับ บอลที่พลเอกมองด้านในพลเอก จึกจักแล้วก็ซัดเองเลย ลากมาจากแดนตัวเองครับพลเอกคณิกรเยนเซ่นครับ 2-0 แล้วครับพีทีประจวบดูว่าจะรักษาสกอร์เอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับทางฝั่งของประจวบ ชนาทิพย์ให้โนซิดะ เอกนิต เอ็นดีอาเย่สายได้ซัดลูกนี้โอ้โห ไล่มา 1-2 ครับโอ้นี่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับเซดินเอดีอาเย่ครับเสียประตูแค่2 นาทีครับตามตีไข่แตกได้สำเร็จครับเจริญศักดิ์ดึงจังหวะเจริญศักดิ์ยังไปต่อเจริญศักดิ์โดนเสียบลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงมองแล้วไม่เป่าครับโอ้โห
ไป
ตรง
นี่ก็มีอีกแล้วครับจุดโทษแต่ว่าสลับฝั่งกันนะครับเป็น BG ที่ลุ้นได้
โทษครับโอ้โหก็ถือว่าชัดเจนนะครับอย่างที่เราเห็นจากภาพรีเพลย์นะครับปีที่แล้วเนี่ยจบ 2-2 นะครับ บีจีนำก่อนประจวบตามตีเสมอคราวนี้ประจวบนำก่อนบีจีลุ้นตีเสมอได้หรือเปล่าโนซิดะซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็น2-2ครับนาที 90+3 ครับบอลยาวครับของพีทีประจวบ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขัน 90 นาทีครับ ฟุตบอลไทยลีก BYDC และออนซิกลีก 1 นะครับเกมที่ 3 อ่าวสเตเดียมแบ่งแต้มกันไปเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยครับพีทีประจวบกับบีจีปทุมครับเสมอกัน2-2
สกอร์เดียวกับซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ